สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไปโครเอเชีย ยู สิบเก้า นะครับบอล ยู สิบเก้า นะเมื่อคืนนี้ครับ นี่ฮะ พบไอร์แลนด์นะครับสูงแรกหนึ่งลูกจบที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ครึ่งแรกกินเต็มครับบิ๊กจอร์สให้สูงแรกไปหนึ่งเม็ดนะฮะ ครึ่งหลังสามเม็ดนะครับโอ้โหคู่นี้เป็นบอลสกอร์สูงทั้งสูงเต็มและสูงแรกนะฮะ นี่ครับโครเอเชีย เมื่อวานนี้ให้บอลเร็วหน่อยครับบอลไม่ค่อยมีนะฮะ ให้ตอนหกโมงนะครับบินแรกหน้า YouTube นะ และสำหรับ หน้า Facebook ของ Big John นะครับนี่ฮะ Big John ให้ ฟินแลนด์บอล ยู สิบเก้า เหมือนกันครับพบเบลเยียมนะฮะ เรามาดูกันครับ นี่ฮะ นี่ครับผมฟินแลนด์ เป็นบอล ยู สิบเก้า เหมือนกันนะครับสูงแรกหนึ่งเม็ดนะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไปจบที่สองเม็ดเหมือนกันครับกินเต็มครับ ครึ่งหลังสี่เม็ดนะครับโอ้โห ทั้งสูงแรกและสูงเต็มนะครับ คู่นี้เป็นบอลสกอร์สูงจริงๆนะ และสำหรับวันนี้นะครับบิ๊กจอร์สมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งตัวก่อนนะครับหน้า YouTube นะฮะ เป็นบอลโลกโซนยุโรปนะฮะ นี่ครับ คู่ระหว่างโปรตุเกสนะครับอันดับแปด พบกับตุรกีครับอันดับสามสิบเก้านะครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้านะฮะนี่ครับ เรามาดูสถิติของสองทีมนี้กันนะครับ นี่ เจอกันนัดล่าสุดปี สองพันสิบสอง นะครับนานมาแล้วนะฮะ โปรตุเกสแพ้ สามหนึ่ง นะฮะ เรามาดูเจ้าบ้านครับโปรตุเกสครับสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับชนะห้า เสมอสองแพ้สามเกมครับมีสูงแรกทั้งหมดเก้าเกมมีเกมเดียวที่เสมอนะครับเสมอไอร์แลนด์นะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วเรามาดูทีมเยือนนะครับ นี่ครับ ตุรกีนะฮะ สิบนัดหลังสุดของเขานั้นชนะสี่ เสมอสองแพ้สี่ครับมีสูงแรกทั้งหมดเจ็ดเกมมีสามเกมที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ คู่นี้นะฮะเป็นบอลสกอร์สูงทั้งคู่นะฮะเหมือนเดิมครับบิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกนะฮะในราคาหนึ่งเม็ดนะครับ นี่ คู่นี้สูงแรกในราคาหนึ่งเม็ดนะครับและรอ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับถ้ายังไม่มีสกอร์ย้ำเข้าไปฮะ ครึ่งครบลูกครับ บิ๊กจอร์สคิดว่าครึ่งแรกหนึ่งเม็ดมีแน่นะครับฟันธงครับ และบิ๊กจอร์สขอแนะนำกลุ่มนะครับกลุ่มที่บิ๊กจอร์สกดบอลสดให้ทีเด็ดบอลทุกวันนะฮะกลุ่มนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจดาวพี่เป็ดปางเงียมหลายคนครับนี่ ซีมอนนะฮะให้ทีเด็ดบอลสเต็ปมานะฮะ นี่ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม วี พี กลุ่มนี้ของ Big John นะครับแอดไลน์มาครับ ไลน์ Big John ก็ นี่ครับ J O S S underscore แปดสิบแปด นะครับไลน์ส่วนตัว บิ๊กจอร์ส นะครับ แอดไลน์มาครับ เดี๋ยว บิ๊กจอร์ส ดึงเข้ากลุ่มนะฮะ และสำหรับวันนี้ บิ๊กจอร์ส ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ